ที่แห่งนี้เป็นอารามงามร่มรื่น นี่ใช่อื่นเป็นสถานการศึกษา คือเรียนรู้ปฏิบัติพัฒนา วัดคุณค่าจิตใจให้ดีงาม สีคือคุณความดีที่เป็นศัพท์ สุดคือวัดบริสุทธิ์ ในโลกสาม ทาราล้อมรอบรั้ว วัดอาราม วาด เขตคาม เพื่อผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ กราบนมัสการ หลวงพ่อนะครับพระคุณ วัชระสุเมธีนะครับ ท่านผู้ดำเนินท่านรองอธิการบดีนะครับพระมหาวิเชียรธรรมวชิโรด็อกเตอร์นะครับแล้วก็ผู้ร่วม สัมมนานะครับวันนี้แล้วก็ผู้เข้าร่วมฟังทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นผมก็ แนะนำตัวนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรกฤษณ์ โพดาพลนะครับผู้ช่วยอธิการบดีนะครับ ก่อนนี้เป็นก่อนที่ผม เมื่อครั้งปีห้าหกนะครับ ผมได้เข้ามาในวัดเลยหลวงแห่งนี้เพื่อมาทำงานที่ มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยวิเขตศรีลันช้างครั้งแรกก็ได้เห็นอยู่ใต้ต้น ต้นไทรเนาะ ต้นไทรต้นต้นไทรนะครับอยู่หน้าตึกวพนะครับผมก็ได้จอดอ่านนะครับแล้วก็ได้ประทับใจนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ ได้หยิบยกกลอนบทนี้มาอ่าน เพราะว่าการวันนี้เนี่ย มันสรุปถึง การที่ ท่านหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อได้ ได้มีแนวคิดนะครับที่จะ เห็นภาพรวมของวัดนะครับ โดยเฉพาะ คำที่ว่า นี่ใช่อื่นเป็นสถานการศึกษานะครับ วัดเลยหลงหรือวัดศรีสุทธาวาสนะครับ ได้กำเนิดเกิดขึ้นนะครับเพราะหลวงปู่ศรีจันทร์วรโพนะครับ ผู้ที่ใกล้ชิดแล้วก็ผู้ผู้ที่รับช่วงต่อคือหลวงพ่อนะครับ ที่ได้ดำเนินการเราเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ ในกรบทนี้ก็บ่งบอกถึง ความเป็นผู้นำหรือความมีวิสัยทัศน์ ของหลวงปู่ศรีจันทร์วรโพนะครับ เริ่มต้น ท่านได้ เป็นผู้นำทางการศึกษาแล้วกันนะครับผมพูดอย่างนี้แล้วกันเริ่มต้นจากการที่ท่านได้เป็นผู้ที่ได้เดินทาง ไปเรียนหรือไปศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานครที่วัดบวรนะครับ ท่านได้เล็งเห็นการไกลว่ามันเป็นความยากลำบาก ของการศึกษาของพระสงฆ์ ในจังหวัดเลยเลยที่อยู่ห่างไกล สมัยก่อนต้องคิดภาพนะครับว่าถนนหนทางไม่ได้ดีเหมือนทุกวันนี้รถยนต์ก็ไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้ นี่คือความคิดของท่านที่ท่านอยากให้มีการศึกษาในวัด เป็นตัวตนเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำหรือการมีวิสัยทัศน์ของท่านเป็นอย่างมาก ท่านได้เริ่มต้นนะครับได้ทำการจัดการศึกษาของพระสงฆ์นะครับในการทำการศึกษาโรงเรียน พระจริยธรรม อันดับแรก นะครับต่อจากนั้น ด้วยตัวท่าน หรืออาจจะมีผู้ที่ช่วยเหลือช่วยเหลือทำงานไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหรือมหาตาลสมัยก่อนนะครับหรืออาจจะวันนี้ก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรภาสกรดอกจันนะครับได้ต่อยอดนะครับต่อยอดจากโรงเรียนปริยัติธรรมศรีจันทร์วิทยานะครับในการที่จบมัธยมแล้วจะเรียนต่อปริญญาตรีที่ไหน นะครับ ถ้าถ้าถ้าจำจำไม่ผิดนะครับท่านอาจารย์ภาสกรจะเป็นคนมีบทบาทมากในเรื่องนี้นะครับที่ท่านได้ไปเรียนจบมาจากหนองคายมจรหนองคายท่านก็มาต่อยอดปีสามหกได้พยายามดำเนินการตั้งการศึกษา แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ก็เกิดจาก ความเป็นผู้คิดการไกลหรือการมองเห็นภาพอนาคตที่ชัดเจนหรือมีวิสัยทัศน์ที่ดีของหลวงปู่นะครับที่ได้ก่อตั้งมหาลัยเกิดขึ้น นะครับมหาลัยมกุฏราชวิทยาลัยศรีช้างเป็นมหาวิทยาลัยลำดับที่เจ็ดของมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับคือวิเศษเสียนช้างเหมือนท่านหลวงพ่อได้พูดไปแล้ว แต่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความคิดความคนที่มีความคิดสมัยใหม่หรือคนที่มีการ มองเห็นถึงประโยชน์ของอนาคตของลูกของหลานเหมือนที่หลวงพ่อเทศเมื่อเช้าว่า ท่านบอกว่าถ้าวัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงแล้ว พวกเราจะสบายนั่นนั่นท่านท่านได้เห็นการไกลเช่นเดียวกันครับท่าน ทำมหาลัยเกิดขึ้นในวัด ทุกวันนี้ก็เป็นมรดกตกทอดของท่าน ท่านรองอธิการบดีท่านมหาวิเชียรธรรมวิชโรนะครับ ท่านได้แบ่ง มหาลัยยุคมหาลัยวิจิตรศิลป์ช้างเนี่ยออกเป็นห้ายุคนะครับยุคแรกคือยุคเริ่มต้น ยุคเริ่มต้นคือปีสามแปดถึงปีสี่สองนะครับเรียกยุคเริ่มต้น ยุคต่อมาเรียกว่ายุค พัฒนาก็ตั้งแต่ปีสี่สามจนถึงปี สี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ด สี่แปดถึงห้าสี่ยุคเปลี่ยนแปลง ต่อมาก็เป็นยุค ปรับตัวนะครับถึงปีหกสิบเรียกว่ายุคปรับตัวตั้งแต่ยุคหกสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบเป็นต้นมาเรียกว่ายุค ยุคอะไรนะอะไรนะ <laughs> ยุคเป็นยุคปรับตัวและยุค ปรับปรุงนะครับปรับปรับตัวปรับตัวนะครับปรับปรุงและปรับตัวนะครับเป็นยุคที่เปลี่ยนมาท่านได้พูดไว้ว่าในยุคที่หนึ่งตั้งแต่ยุค สามแปดถึงสี่สองและสี่สามถึงสี่เจ็ด เป็นยุคที่หนึ่งยุคสองเป็นยุคที่มหาลัยประสบความสำเร็จมากที่สุด ท่านกล่าวไว้เพราะอะไรครับข้อหนึ่ง ผู้นำมีบารมี บารมีก็คือบารมีหลวงปู่ศรีจันทร์วรรณโพ นะครับ เป็นผู้มีบารมีเป็น บารมีทั้งทาง ส่วนงานราชการบารมีทางคณะสงฆ์ หลวงปู่เป็นผู้นำของพระสงฆ์ทั้งสองนิกายนะครับ ดังนั้น สิ่งต่อมาคือมีคณะสงฆ์ พระสงฆ์ในจังหวัดเลยเข้าร่วมช่วยเหลือในกิจการของมหาลัยเป็นอย่างดี นะครับนั่นคือสิ่งที่ต่อมา อันที่สามเนี่ย ผู้ที่รับใช้มีความสามารถก็คือท่าน อาจารย์ท่านอาจารย์ภัตกรท่านหลวงพ่อนะครับที่ดำเนินการต่อสนองนโยบายของท่านหลวงปู่มีความสามารถ นะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านรองท่านพระมหาวิเชียรได้สรุปไว้ว่าทำไมมหาลัยเราเจริญในยุคเริ่มต้น แต่ พอถึงยุคที่ยุคที่สามนี้สู่ยุคที่ห้ามาเนี่ยต้องมีการปรับตัวนั่นคือสิ่งที่มหาลัยเหมือนกับว่าอนาคตไล่ล่าเรา นะครับสิ่งนี้นะครับผมก็อยากจะทอดไปว่า มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยวิทยาเขตศรีช้างเกิดขึ้นมานะครับด้วย การที่ บารมีหลวงปู่ศรีจันทร์วรรณโพ มีคณะสงฆ์ช่วยเหลือมีญาติโยมช่วยเหลือทำให้กิจการเติบโตขึ้นมานะครับ ทีนี้ ในยุคปัจจุบันคือยุคที่ห้าตั้งแต่ปีหกสิบมาเนี่ยคือการปรับตัว การปรับตัวคืออะไรครับหนึ่ง การศึกษาเปลี่ยนแปลงแปลงไปนะครับแต่ในการปรับตัวนั้นมหาวิทยาลัยของเราก็จะเดินรุดหน้ามานะครับจากแต่ก่อนมีอยู่ สามสาขาวิชาทุกวันนี้เรามีการศึกษาทั้งระดับป.ตรี ป.โท ป.เอกนะครับทั้งหมดสิบสาขาวิชา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่ถึงเนี้ยจะมีป.เอกสาขาพุทธศาสนา นะครับเกิดขึ้นอีกหนึ่งสาขาวิชา ซึ่งเป็นความ หวังหรือความฝันของ มหาลัยสงฆ์ที่อยากให้มีการศึกษาระดับปริญญาเอกในสาขาวิชาพุทธศาสนานะครับที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังร่างหลักสูตรอยู่แล้วก็จะประชาสัมพันธ์รับนักศึกษาไปนะครับ ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เราพูดถึงรอบแรกพูดถึงปัจจุบันนี้คือจากอดีตถึงปัจจุบันนี้คือการเจริญก้าวหน้าที่ เติบโตมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปตามกฎระเบียบกฎหมายของของประเทศนะครับซึ่งการศึกษาตัวนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนยุคเริ่มต้นคือยุคหนึ่งยุคสองแต่ว่าการประคับประคองนะครับได้จากตรงนี้ก็คือจากบารมีของหลวงพ่อและก็ความคิดอันมีวิสัยทัศน์ของหลวงปู่ที่เติบโตของมหาวิทยาลัยของเรานะครับก็ขอชื่นชมนะครับวันนี้เป็นวัน สถาปนาวันครบรอบพระอารามหลวงสามสิบปีนะครับก็เป็นการที่มหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดนะครับของพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับก็ถือว่าสนองงานในการศึกษาให้มันก้าวหน้าต่อไปครับขอบคุณมากครับ